ในรายของจอห์นเฮนรี่ก็ยังยึดวิธีการ Moneyball เหมือนเดิมครับ เน้นในเรื่องของข้อมูลเชิงลึกตัวเลขสถิติต่างๆ ใช้เงินอย่างระมัดระวัง ไม่ได้ผลีผลามทุ่มเงินมหาศาล ท็อดด์ โบลี่พร้อมทุ่มเท ใจถึงพึ่งได้เท่าไหร่ก็จะเอา ไม่ว่าจะด้วยการทุ่มเงินเพื่อดึงดาวดังเข้ามาเสริมทีม วิธีการทำงานหรือแนวทางของท็อดด์ โบลี่กับจอห์นเฮนรี่ ก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แม้ว่าจะมีจุดเริ่มต้นมาจากที่เดียวกันก็ตาม
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอล ผลพวงจากดีลอลวนนะครับ ทั้งในเคสของโมเสส ไกเซโดและโรเมโอ ลาเวียครับ ซึ่งสุดท้ายเปิดตัวกับเชลซีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าใน 2 ดีลนี้นะครับ อีกหนึ่งตัวละครที่เข้ามาเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา หรือมีส่วนเกี่ยวข้อง นั่นก็คือลิเวอร์พูลครับ กลายเป็นว่ามันเป็นมวยคู่เอกเลยครับ ระหว่าง 2 ทีมใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกทั้งลิเวอร์พูลและเชลซี ในการไล่ล่าซื้อนักเตะใหม่ และการลงทุนในระดับมหาศาล ซึ่งผลพวงดังกล่าวนะครับ มันก็เลยถูกพูดถึงไปต่อครับ ในบทบาทของการเป็นเจ้าของทีม ฝั่งลิเวอร์พูลจอห์นวิลเลียมเฮนรี่ครับ ฝั่งเชลซีก็คือท็อดด์ โบลี่เพราะทั้งสองคนนั้นมาจากสหรัฐอเมริกาเช่นกัน และเป็นเจ้าของทีมเบสบอลเหมือนกันครับ แต่การบริหารจัดการหรือแนวทางการทำทีม อันนี้น่าสนใจครับ ซึ่งวันนี้จะมาเล่าสู่กันฟังครับว่า แนวทางของจอห์นวิลเลียมเฮนรี่และแนวทางของท็อดด์ โบลี่มีความแตกต่างกันอย่างไร ติดตามพี่นี้พร้อมๆกันนะครับ จากจุดเริ่มต้นครับ ต้องยอมรับว่าความเก๋าของจอห์นเฮนรี่นั้นโด่งดังมาก่อนครับมหาเศรษฐีคนนี้ครับเติบโตขึ้นมาในตระกูลที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมครับที่สำคัญคือเป็นเด็กที่มีหัวการค้าครับชอบทำธุรกิจซื้อมาขายไป และสนใจในเรื่องของการลงทุน สุดท้ายหลังจากที่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานนะครับเขาก็เอาแนวความคิดนี้มาบวกกับเกมกีฬาที่เขาชื่นชอบ จึงทำให้ในปี 2002 ครับ จอห์นเฮนรี่เข้ามาเทคโอเวอร์ซื้อทีมเบสบอลในระดับเมเจอร์ลีกครับนั่นคือ Boston Red Sox ซึ่งณเวลานั้นใช้ชื่อองค์กรว่า NESV ครับก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็น FSG ก็คือ Fenway Sports Group นั่นแหละครับกระทั่งปี 2010 ครับเฮนรี่ก็มีอีกหนึ่งความท้าทาย นั่นคือการข้ามน้ำข้ามทะเลครับ มาลงทุนซื้อสโมสรฟุตบอลชื่อดังอย่างลิเวอร์พูลครับ เป็นช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลนั้นกำลังแบบย่ำแย่มากๆครับ มีหนี้สินเนี่ยนะครับก้อนใหญ่ถึง 379 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งมาจากการบริหารจัดการอันย่ำแย่ของเจ้าของชุดก่อนก็คือทอมฮิกและจอร์จ ยิลเลตทางฝั่งของท็อดด์ โบลี่ครับ นี่คือหนึ่งในคนที่หลงใหลกีฬาครับเขาเคยเล่นกีฬาเป็นนักมวยปล้ำสมัยเยาวชนด้วยนะครับ ติดตาม อเมริกันเกมมาโดยตลอดอย่างใกล้ชิด และก็รู้จักมักคุ้นกับสโมสรเชลซีเป็นอย่างดีครับ จากสมัยที่เคยมาเรียนในวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์แห่งลอนดอน โอกาสชิมลางในเชิงบริหารในแวดวงกีฬาของท็อดด์ โบลี่เนี่ยเกิดขึ้นในปี 2012 ครับ เมื่อเขาจับมือกับมาร์ควอลเตอร์ร่วมกันซื้อทีม LA Dodgers ครับซึ่งเป็นทีมเบสบอลระดับเมเจอร์ลีกเช่นกัน โดยท็อดด์ โบลี่ถือหุ้นอยู่ 20%ครับส่วนในแง่ของฟุตบอลอังกฤษอย่างที่บอกครับพูดง่ายๆเขาเป็นศิษย์เก่าในมหาวิทยาลัยที่กรุงลอนดอน รู้จักเชลซีมานานพอสมควร และเคยพยายามที่จะเข้ามาเทคโอเวอร์ในปี 2019 แต่ตอนนั้นโรมันอับราโมวิชยังตอบปฏิเสธครับบอกปัดออกไป จนมาประสบโอกาสในกลางปี 2022 นั่นแหละครับ ที่อับราโมวิชโดนแทรกแซงทางการเมืองครับเข้ามาควบคุมกิจการ และต้องยอมขายสโมสรเชลซีซึ่งนั่นเป็นโอกาสและท็อดด์ โบลี่ก็ทำและสำเร็จจนได้ครับ นั่นคือพื้นเพของทั้งสองคนครับที่ใกล้เคียงกัน ก็คือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทางธุรกิจครับเข้ามาลงทุนใน การบริหารจัดการทีมกีฬาอาชีพ เริ่มจากเบสบอลก่อน ก่อนที่จะข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ แต่ถ้าถามในเรื่องของแนวทางวิธีการหรือปรัชญาในการทำงาน อันนี้ค่อนข้างแตกต่างครับในรายของจอห์นเฮนรี่เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะคุ้นคำว่า Moneyball ครับมันเป็นแนวทางการทำทีมเบสบอล Oakland Athletics ครับซึ่งเกิดขึ้นในปี 2001 สถานะของโอ๊กแลนด์เนี่ยเป็นทีมที่ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังครับไม่ได้ร่ำรวยอะไร และไม่ได้มีนักเบสบอลดาวดังระดับ big name แต่โอ๊กแลนด์ทำในสิ่งที่มันแตกต่างครับซึ่งสุดท้ายประสบความสำเร็จเหมือนกันสโมสรพลิกวิกฤตด้วยการไปดึงทีมงานโค้ชของทีม Cleveland Indians ครับที่ชื่อว่า Paul DePodesta ครับซึ่งมีจุดเด่นในเรื่องของการวิเคราะห์องค์ประกอบในแง่ของตัวเลขสถิติ และข้อมูลเชิงลึก นี่คือดีลอันแสนชาญฉลาดมากๆครับเมื่อได้ Paul DePodesta ครับเข้ามาทำงานร่วมกับบิลลี่บีนในฐานะโค้ชมันจึงกลายเป็นจุดลงตัวครับโดยใช้ข้อมูลตัวเลขสถิติเป็นตัวนำไม่ใช่เรื่องของการใช้เงินหรือต้องพึ่งพาแต่บรรดา นักเบสบอลระดับ big name แทนที่จะดึงผู้เล่นราคาแพงทว่าจากข้อมูลสถิติวิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับว่าทีมควรจะต้องดึงนักกีฬาที่ทำแต้มได้อย่างสม่ำเสมอ เน้นไปที่ผลงานก่อนครับต่อให้เป็นนักเบสบอลที่เกรดรองลงมา หรือไม่ค่อยมีชื่อเสียงแต่ถ้าข้อมูลสถิติมันบ่งชัดว่าดีพอสม่ำเสมอพอผลงานได้รับการพิสูจน์แล้วมีค่าเฉลี่ยคะแนนต่อเกมน่าพึงพอใจและค่าจ้างไม่ได้แพงจนเกินไปคุณสมบัติเหล่านี้แหละครับที่โอ๊กแลนด์แอธเลติกจะดึงเข้ามา กลายเป็นว่าพวกเขาทำแล้วมัน work ครับกลายเป็นทีมที่มีค่าเหนื่อยโดยรวมเนี่ยน้อยกว่าทีมชั้นนำในลีกมากมายครับมากไปกว่านั้นครับมองไปที่ผลงานในสนามโอ๊กแลนด์แอธเลติกกลายเป็นทีมที่สร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นครับเข้าเล่นเพลย์ออฟได้บ่อยๆ ครั้งที่มีคู่แข่งในระดับเสือสิงห์กระทิงแรดมากมาย และโดยเฉพาะในปี 2002 นะครับเคยทำผลงานอย่างยิ่งใหญ่ครับชนะติดต่อกัน 20 เกมเป็นครั้งแรกบนหน้าประวัติศาสตร์ของทีมด้วย ที่เล่ามาทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละครับ ไอ้คำว่า Moneyball ครับไอ้คำว่าสร้างทีมโดยยึดจับผลงานของผู้เล่น ด้วยข้อมูลสถิติตัวเลขแบบเชิงลึก มันเป็นแรงบันดาลใจครับ เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้จอห์นเฮนรี่นั้นใช้แนวทางนี้แหละครับ เข้ามาเริ่มต้นบริหาร Boston Red Sox ซึ่งสิ่งที่มันเปรียบเทียบก็คือ สถานะของ Boston Red Sox นั้นอยู่ในระดับที่มีงบประมาณมากกว่า Oakland Athletics โอกาสที่จะเสริมตัวผู้เล่นที่ดีกว่า หรือจ่ายค่าจ้างที่แพงกว่านิดหน่อย ก็มีมากกว่า โดยยึดหลักการเดิมก็คือ Moneyball ครับ ทุกคนจะต้องมีข้อมูลสถิติตัวเลขที่เหมาะสมและดี มันจึงทำให้ Boston Red Sox ที่ใช้วิธีการ Moneyball เหมือนกับ Oakland Athletics เนี่ยกลายเป็นทีมที่ยกระดับขึ้นมาอย่างรวดเร็วครับ ซึ่งที่ Red Sox นะครับ จอห์นเฮนรี่เลือกดึงเอาผู้จัดการทีมทั่วไปที่ชื่อว่า Theo Epstein ไปหนึ่งคนครับที่เปี่ยมไปด้วยข้อมูลเชิงลึกตัวเลขสถิติเข้ามาร่วมทีม และพวกเขาก็เติบโตขึ้นและสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นครับ ในยุคของจอห์นเฮนรี่ครับหลังจากที่เข้ามาเทคโอเวอร์ Boston Red Sox ด้วยจำนวนเงิน 660 ล้านเหรียญสหรัฐในปี 2002 นะครับ เขาพา Red Sox คว้าแชมป์ World Series ได้ถึง 4 สมัยครับ ไล่ตั้งแต่ปี 2004 2007 2013 และ 2018 แต่ถ้าหันมามองในแนวทางของท็อดด์ โบลี่อันนี้แตกต่างเลยครับท็อดด์ โบลี่เข้ามาเทคโอเวอร์ LA Dodgers ในปี 2012 ครับ พร้อมกับเหล่าผู้บริหารกลุ่มใหม่ และว่านี่คือการชุบชีวิตทีมดังแห่งรัฐแคลิฟอร์เนีย ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งครับวลีดังของท็อดด์ โบลี่ที่บอกกับแฟนๆ ในวันแรกๆก็คือแคร์แฟนๆ Dodger นี่คือสิ่งที่ตัวเขาและกลุ่มผู้บริหารนั้นยึดถือมาโดยตลอดครับ ไม่ว่าจะด้วยการทุ่มเงินเพื่อดึงดาวดังเข้ามาเสริมทีม พร้อมๆกับควานหาทุกวิถีทางครับ เพื่อไม่ให้สโมสรขาดทุนหรือเป็นหนี้ก้อนโต ซึ่งในมุมมองของแฟนๆเนี่ยถือว่า happy ครับ หลายคนเชิดชูท็อดด์ โบลี่ในแง่ของความทุ่มเททุ่มทุนครับ บวกกับการให้ความสำคัญกับแฟนเบสบอล ตลอดจนครับการเข้าไปมีส่วนร่วมในสังคมครับในชุมชนใกล้ชิด คอยช่วยเหลือคอยทำกิจกรรมร่วมต่างๆ แต่ถ้ามองในแง่ของทีมกีฬาครับอย่างไรก็ตามครับผลลัพธ์หรือเกียรติยศก็ยังเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งท็อดด์ โบลี่ก็ทำสำเร็จนะครับ LA Dodgers ในยุคของท็อดด์ โบลี่เนี่ยเคยคว้าแชมป์ World Series ครับในปี 2020 ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 32 ปีครับและยังไม่นับแชมป์ในระดับภูมิภาคโซนตะวันตกนะครับหรือว่า West Division Title ซึ่ง Dodgers เคยคว้าแชมป์ได้ 8 สมัยติดต่อกันครับ ตั้งแต่ปี 2013 ถึง 2020 จึงไม่ต้องแปลกใจครับว่าแฟนๆเบสบอลของ LA Dodgers นั้นหลงรักท็อดด์ โบลี่มากครับ และในบทบาทเจ้าของทีมที่ทุ่มเทพร้อมทุ่มทุนแบบใจถึงพึ่งได้อะไรประมาณนั้น หลังจากเข้ามาสู่วงการฟุตบอลครับ ในรายของจอห์นเฮนรี่ที่เข้ามาเทคโอเวอร์ลิเวอร์พูลภายใต้องค์กรเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปก็ยังยึดวิธีการ Moneyball เหมือนเดิมครับ เน้นในเรื่องของข้อมูลเชิงลึกตัวเลขสถิติต่างๆ ใช้เงินอย่างระมัดระวัง ไม่ได้ผลีผลามทุ่มเงินมหาศาล ถ้าเจอคู่เจรจาที่ทำท่าว่าจะโกงค่าตัวลิเวอร์พูลพร้อมออกจากกระดานทันทีครับ เราจึงเห็นหลายๆดีลครับที่เป็นข้อสงสัยให้กับแฟนบอลแล้วกันว่า ซื้อมาได้ยังไงอย่างเคสของแอนดี้โรเบอร์สันก็ได้ครับ ซื้อจากฮัลซิตี้ซึ่งเป็นทีมตกชั้น 8 ล้านปอนด์ณวันนั้นนะครับก็คงไม่มีใคร คาดคิดหรอกครับว่าร็อบโบนั้นจะกลายมาเป็นฟันเฟืองสำคัญของสโมสรและเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จมากมายแต่นั่นมาจากข้อมูลสถิติเชิงลึกตัวเลขทั้งหลายแหล่และประเมินผลออกมาว่าแอนดี้โรเบิร์ตสันนั้นเหมาะสมครับอย่างไรก็ตามครับความยืดหยุ่นก็มีถ้าอยู่ในดีลที่มันต้องลงทุนแบบมหาศาลต้องตัดสินใจทุ่มเงินก้อนใหญ่ๆและมีการประเมินว่านี่คือดีลที่คุ้มค่าจริงๆลิเวอร์พูลในยุคของจอห์นเฮนรี่ก็พร้อมครับพร้อมที่จะกระโดดร่วมวงเราจึงเห็นในเคสของเฟอร์จิล ฟานไดกองหลังค่าตัวในระดับ75ล้านปอนด์อาริสันเบเกอร์ครับผู้รักษาประตูที่ค่าตัวในระดับ65ล้านปอนด์แต่ทั้งสองคนก็พิสูจน์อย่างหมดจดทุกสิ่งอย่างครับเป็น key man เป็นกำลังสำคัญในการคว้าทุกแชมป์ของลิเวอร์พูลในยุคเยอร์เก้น คล็อปป์นั่นคือรูปแบบการบริหารของจอห์นเฮนรี่หรือว่าเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปกับลิเวอร์พูลครับส่วนท็อดด์ โบลี่ภาพที่เราเห็นในการจ่ายเงินซื้อนักเตะ3ตลาดที่ผ่านมานะครับซัมเมอร์ 2022 ต้นปี 2023 และณปัจจุบันครับซัมเมอร์ 2023 รวบรวมออกมาแล้วนะครับเชลซีในยุคของท็อดด์ โบลี่จ่ายเงินซื้อนักเตะไป870ล้านปอนด์ครับซึ่งเป็นแนวทางแบบใจถึงพึ่งได้เหมือนกับตอนที่เขาบริหาร LA Dodgers ครับแบบเดียวกันเลยเพียงแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยอาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะหน่อยครับในเรื่องของการโอ้โหจ่ายเงินขนาดนี้ได้ยังไงคุณไม่เกรงกลัวกฎ Financial Fair Play เลยเหรอซึ่งนั่นคือสิ่งที่เชลซีต้องพิสูจน์ต่อไปครับแต่ที่แน่ๆครับการเข้ามาของท็อดด์ โบลี่และการดำเนินงานในรูปแบบนี้ครับ กับเชลซี มันทำให้ตลาดซื้อขายนั้นผันผวนและขับเคี่ยวกันมากขึ้นในเคสของไกเซโดกับลาเวียนี่ชัดเจนเลยครับเพราะนี่คือ2นักเตะที่ยังมีระยะเวลาการใช้งานอีกยาวนานและเชื่อว่าจะสามารถยกระดับตัวเองขึ้นไปและพัฒนาตัวเองขึ้นไปเป็นยอดนักเตะได้เพราะฉะนั้นการซื้อมันจึงต้องขับเคี่ยวมีเล่ห์เหลี่ยมพยายามทุกสิ่งอย่างซึ่งสุดท้ายเชลซีทำได้ครับต่อให้ในเคสของกาเซโดนั้นไบรตันนั้นจะตอบตกลงกับลิเวอร์พูลไปแล้วก็ตามแต่ตัวนักเตะนั้นหัวใจไปอยู่ที่เชลซีครับก่อนที่เชลซีนั้นจะมายื่นข้อเสนอก้อนใหม่กลายเป็นแพ็กเกจรวม115ล้านปอนด์ส่วนลาเวียครับจากได้คุยกับลิเวอร์พูลมาอย่างยาวนานแต่ไม่ประสบผลสักทีจู่ๆลิเวอร์พูลก็ผละไป สนใจไกเซโดณวิธีนั้นเชลซีก็โอบเข้ามาครับพูดคุยกับลาเวียและซื้อใจนักเตะได้จะด้วยวิธีการใดก็ตามแต่สุดท้ายก็ย้ายไปอยู่กับเชลซีครับสองคนนี้ครับไกเซโด115ล้านปอนด์ลาเวียราวๆ60ล้านปอนด์เอาแค่2คนนี้175ล้านปอนด์แล้วครับขณะที่ลิเวอร์พูลบทสรุปอยู่ที่วาตารุ เอ็นโดจากสตุตการ์ดราคา18ล้านปอนด์คนเดียวครับ มันจึงถูกมองว่าเป็นรูปแบบการต่อสู้ทางกลยุทธ์ที่สุดท้ายแล้วก็บ่งบอกตัวตนของตัวเองเหมือนเดิมครับ ท็อดด์ โบลี่พร้อมทุ่มเทใจถึงพึ่งได้เท่าไหร่ก็จะเอา แล้วทำได้สำเร็จทั้งสองคนลิเวอร์พูลครับแม้จะลองพยายามลองแย้มดูหน่อยแต่เมื่อไม่ได้วิธีการก็ยังคงเหมือนเดิมครับเพราะการได้มาของเอนโดอย่างที่เยอร์เก้น คล็อปป์บอกไว้ครับว่านี่คือนักเตะที่พวกเราต้องการจริงๆผ่านกระบวนการพิสูจน์ทุกสิ่งอย่างอย่างเดียวก็คืออายุครับแต่30 ปีซึ่งอาจจะไม่ใช่หนึ่งในสเปคที่ลิเวอร์พูลต้องการเพราะส่วนใหญ่มันจะต้องเป็นนักเตะอายุน้อยๆที่สามารถเติบโตได้มีทัศนคติที่ดีแต่ในรายของเอนโดนะครับเยอร์เก้น คล็อปป์การันตีด้วยตัวเองครับว่าต้องได้ต้องมีแม้ว่าจะอายุ30 ปีแล้วก็ตามแต่เขามีดีพอครับที่จะเข้ามาช่วยทีมณเวลานี้นั่นคือความแตกต่างครับแม้ว่าจะมีการผกผันหรือโอละเวงโอลหม่านในเรื่องของการขับเคี่ยวซื้อนักเตะแต่สุดท้ายวิธีการทำงานหรือแนวทางของท็อดด์ โบลี่กับจอห์นเฮนรี่ ก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแม้ว่าจะมีจุดเริ่มต้นมาจากที่เดียวกันก็ตาม เอามาฝากในคอนเทนต์ตรงนี้นะครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และถ้าอยากสนับสนุนโดยตรงนะครับเราก็มีช่องทาง Super Thanks ครับเป็นการส่งกำลังใจครับให้กับทีมงานในการผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้กับทุกๆคนนะครับขอบคุณล่วงหน้าครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ